ร่มบุญญาแห่งราชัน เรืองบรรเจิด ปวงราชเทิด ปกเกสี จักรีสมัย ร่มการุณ อุ่นอาบล่า เกลิกฟ้าไกล สถิตมั่น กลางดวงใจ ไทยประชา บรมราช สมภพ คำรบสวัสดิ์ จำรูญจรัส เฉลิมพระชนมพรรษา ชนมายุ ยืนนิรันดร์ ขวัญพารา พระโศกซ้อง นบราชา ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายนรินทร์พลายด้วง หัวหน้าสำนักงานลำภูรา พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงาน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง